ครับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับผู้ที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ก็นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ อีกหนึ่งพิมพ์ทรงนะครับมาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาไปด้วยกันนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่า พระ ที่ออกโซนเนื้อแกร่ง นะครับ ก็คือพิมพ์เจดีย์องค์นี้นะครับ เนื้อนี่สวยมากนะครับ พิมพ์เจดีย์ พุทธศิลป์ก็ฐานคล้ายๆรูปทรงเจดีย์นั่นเองนะครับ <coughs> พิมพ์นี้ก็อยู่ใน บันทึกของท่านอาจารย์ตียัมพวายนะครับ ที่ผมเข้าไปเปรียบเทียบมานะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ ที่ผมบอกว่าพิจารณาอยู่นานนะครับพิจารณาอยู่นานนะครับว่า ธรรมชาติของเนื้อปูนเนี่ย ธรรมชาติเนื้อปูนนะครับเหี่ยวย่นก็จริงนะครับ แต่ออกไปทางโซนเนื้อแกร่งนะครับ พระออกไปทางโซนเนื้อแกร่งจะพิจารณายากหน่อยนะครับ เพราะเนื้อ น้ำมันน้ำว่านนะครับสัดส่วน พอเหมาะพอดีนะครับ แล้วก็การปั้นเนื้อนวดเนื้อนี่ พูดง่ายๆว่าพระองค์นี้นะครับ ปั้นเนื้อได้ดีมากนะครับ ปั้นเนื้อได้ดีมาก เนื้อปูนนี่ นวดจับตัวกัน ดีมากนะครับ ร่องรอยการปริอะไรต่างๆนี่เกิดน้อยมากนะครับ เกิดน้อยมาก นะครับ แต่ <coughs> ธรรมชาติของปูนดิบนะครับ ธรรมชาติของปูนสุกปูนสุกนี่พิจารณาง่ายเลยนะครับ ถึงเนื้อจะละเอียดปั้นเนื้อดีนะครับ แต่ปูนสุกนะครับ ตอนที่พระค่อยๆแห้งค่อยๆหดตัวเนี่ย จะขับเอาละอองปูนสุกนะครับมาทับถมอยู่บนผิวเนื้อนะครับ โดยธรรมชาติเลยนะครับ หลักธรรมชาติเลย นะครับ แล้วแต่ว่าองค์นั้นๆอาจจะผู้ใช้ใช้ไปหรือทำความสะอาดออกไปนะครับ แต่ถ้าปล่อยตามธรรมชาตินี่ ธรรมชาติปูนสุกเหล่านี้นะครับที่บางคนเซียนบางคนว่าเป็นคราบแป้งเนี่ย ไม่ใช่คราบแป้งนะครับเพื่อนๆไม่ใช่คราบแป้ง บางองค์ก็จะราคาสีขาวนวลๆบางองค์ก็สีขาวขุ่นๆนะครับ บางองค์ที่ผสมน้ำว่านเยอะก็เป็นสี ขุ่นๆไปเลยนะครับ ลักษณะของปูนสุกเนี่ย องค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูเนื้อนะครับ ถึงจะปั้นเนื้อได้ดี แต่ก็มีรอย ผุรอยรานนะครับ ก็รอยปลีแยกนะครับ รอยปลีแยกนะครับ มีน้ำว่านด้วยนะครับ มีสีน้ำว่าน พิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ที่ผมเข้าไปเปรียบเทียบมานะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ลำตัวพระจะเป็นรูปตัววีนะครับ แขนเนี่ยจะไม่หักศอกนะครับ แขนเนี่ยจะเป็นคล้ายๆโค้งเว้าลงมาเลยนะครับ ทั้งสองด้าน ปางนั่งปางขัดสมาธิพอดีนะครับ พระพักตร์ จะคล้ายๆเป็นรูป วงรีนะครับ เกศจรดซุ้ม นะครับ นี่คือพุทธศิลป์โดยรวมนะครับ ฐานสิงห์บริเวณนี้เห็นไหม จะขยัก หรืออาจจะติดเนื้อปูนเนื้อพระติดขึ้นมาไม่เต็มก็เป็นไปได้นะครับ ลักษณะร่องรอยต่างๆเนี่ยที่ว่าสึกกร่อนออกไปเนี่ย นะครับ แต่ดูพุทธศิลป์คร่าวๆโดยรวมนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ฐานชั้นที่1จะแอนโค้งนิดหนึ่งนะครับแอนโค้ง ฐานชั้นที่2นะครับ ฐานสิงห์ ฝั่งด้านนี้นะครับจะกระดกเห็นไหม กระดกนะครับ แล้วก็มีขยักนิดนึงนะครับ บริเวณนี้ ขยักมานะครับ แล้วก็เป็นแท่งยาวไปเลยนะครับ ทางด้านนี้ บริเวณนี้นะครับ นี่เนื้อปูนนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นที่แม่พิมพ์นะครับ กดพระลงไปเนี่ยยกขึ้นมาเนื้อปูนติดขึ้นมาไม่หมดนะครับ ติดขึ้นมาไม่หมดนั่นเอง <coughs> นะครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวไปนะครับว่า ธรรมชาติพระเนื้อแกร่งนะครับ ถึงเนื้อจะแกร่งแต่ก็มีปูนสุกนะครับ ก็มีปูนสุก เพราะว่าเนื้อปูนเนี่ย รอยผุรอยพรุนนะครับ องค์นี้ละเอียดนะครับ ละเอียด มองอย่างนี้แทบจะไม่รู้เลยนะครับ ต้องขยายขึ้นมาจริงๆนะครับ และปูนดิบนี่งอกละเอียดมากนะครับ เป็นเม็ดริ้วๆเนี่ย บริเวณฐานเนี่ย บริเวณฐานเนี่ย ฐานชั้นที่1ที่2เนี่ย ผมพิจารณาอยู่นานนะครับ ธรรมชาติ นะครับ พิจารณาอยู่นานมากนะครับ ก็เลยเอาไปเข้า กล้องขยายนะครับเมื่อเราขยายขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นธรรมชาติของปูนดิบเนี่ยที่ชัดเจนนะครับที่ชัดเจนแล้วก็ละเอียดเนื้อก็จะสวยมากนะครับ แตกต่างจากพระที่ออกไปทางปูนสุกเนื้อปูนสุกโดยสิ้นเชิงนะครับ พระที่ออกไปทางเนื้อปูนสุกนะครับ กับละอองปูนสุกนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันยังไง พระที่ออกไปทางเนื้อปูนสุกนี่ เนื้อจะเป็นละอองขาวๆนวลๆแล้วก็มีปูนสุก แทรกอยู่นะครับ แทรกอยู่ง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ <coughs> ว่า พระที่ออกไปทางเนื้อปูนสุกนะครับ กับละอองปูนสุกแตกต่างกันยังไงนะครับ เมื่อเพื่อนพิจารณาเนี่ย นี่ก็คือพระที่ออกไปทางโซนเนื้อปูนสุกด้วยนะครับเนื้อปูนสุกด้วย นะครับ เห็นไหมมีทั้งละอองปูนสุกและก็มีทั้งเนื้อปูนสุกนะครับ นี่ก็คือพระที่ออกไปทางโซนเนื้อปูนสุกนะครับ พระที่ออกไปทางโซนเนื้อแกร่งนี่ก็คือละอองปูนสุกแต่เนื้อเนี่ยเขาจะแกร่งนะครับ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อน ผมถึงบอกว่าพระที่ออกไปทางโซนเนื้อปูนสุกเนี่ยจะพิจารณาง่ายกว่า เพราะธรรมชาติการปลูกการพรุนนะครับ มันดูง่ายกว่าครับ แต่พระที่ออกไปทางโซนเนื้อแกร่งเนี่ย ลักษณะการงอกของปูนดิบนะครับ จะเป็นลักษณะ ที่เป็นเม็ด การงอกที่เป็นเม็ดเม็ดริ้วๆนะครับ เป็นเม็ดเป็นผดละเอียดเล็กมาก เนี่ยต้องเอามาขยายนะครับต้องนำมาขยายนะครับดูกายภาพของเนื้อนะครับดูลักษณะเหล่านี้ เราถึงจะมั่นใจนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็ลองทดสอบด้วยน้ำขมิ้นด้วยนะครับ ก็น้ำขมิ้นไม่เปลี่ยนสีเมื่อเรา ครั้งแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะเช่านะผมก็ไม่มั่นใจนะครับแต่มีละอองปูนสุกแน่นอนเพราะว่าเนื้อพระสมบูรณ์มากสวยมากนะครับเนื้อพระสมบูรณ์มากออกไปทางโซนเนื้อแกร่งนะครับ มีปูนสุกทั้งด้านข้างด้านหน้านะครับแต่เนื้อนี่แกร่ง จะพิจารณาปูนดิบยากหน่อยนะครับแต่เมื่อมาเข้ากล้องขยายนะครับเข้ากล้องขยาย ก็จะเห็นนะครับลักษณะของปูนดิบเนี่ยงอกเป็นเม็ดริ้วๆนะครับอยู่ที่ใต้ฐานเนี่ยบริเวณขอบฐานเนี่ย ที่1ที่2ที่3เนี่ยนะครับ ข้างๆพระพักตร์เนี่ย เมื่อเรามาเข้ากล้องเราก็จะเห็นกายภาพเลยนะครับโอเคพระองค์นี้นะครับแท้แน่นอน นะครับ แท้แน่นอน ก็เลยได้มีการเช่าหานะครับพระองค์นี้นะครับ ราคาไม่ถึงหลักล้านนะครับราคาไม่ถึงหลักแสนหลักล้านนะครับเนี่ยผมเช่ามาประมาณ หลักหมื่นกลางๆนะครับเนี่ยองค์นี้ เช่ามา 50,000 กว่าบาทเองนะครับ เช่ามา 4-5 ปีที่แล้วนะครับองค์นี้ นะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับธรรมชาติพระเนื้อแกร่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันนะครับเดี๋ยวเราจะมาขยายดูเนื้อกันนะครับว่ากายภาพของเนื้อปูนเป็นยังไงนะครับเพื่อน นะครับเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมธรรมชาติเนื้อนี่โซนเนื้อแกร่งเห็นไหม อย่างที่ผมบอกว่าปั้นเนื้อได้ดีมากนะครับ ตอนที่กดพระองค์นี้นะครับถึงจะมีรอยปรีรานนะครับรอยปรีราน แต่เนื้อเพื่อนดูนะครับหนึกนุ่มมากนะครับเนื้อปูนนี่
แต่พอตอนนี้เริ่มกลัวแล้วเหมือนกัน
มีปูนสุกนะครับเห็นไหมอันดับแรกเราเห็นแล้วนะครับธรรมชาติของปูนสุกนะครับ เนื้อพระนี่สมบูรณ์มาก
ก็มีแฟนของพี่เผานั่งอยู่อีกฝั่งคนขับ
มีปูนสุกเห็นไหม
ข้างคนขับ
เนื้อพระนี่เหี่ยวนะครับแต่ว่าออกไปทางโซนเนื้อแกร่งนะครับออกไปทางโซนเนื้อแกร่ง
เราก็ไม่
เหี่ยว
กันกับแม่
งอกนะครับ ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับไม่ใช่ไม่เข้าใจนะครับไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจ
เราไปทำอะไรไม่ดีไหม
ต้องเอามากลับมามาเอากล้องขยายนะครับกล้องขยายดูอนุภาคของปูนดิบนะครับลักษณะการงอก ดูบริเวณวงแขนตรงนี้นะครับเห็นไหมเป็นเม็ดเนี่ย บริเวณนี้นี่ขนาดผมขยายขึ้นมาเยอะนะครับขยายขึ้นมาเยอะ
ผมเอาผมเอง
ยังพิจารณายากนะครับ
ไปหินมาเพื่อที่จะกลับกรุงเทพ
ต้องไปยืมกล้องที่เขาถ่าย
เราออกเดินทาง
สารคดีของพรรคพวกนะครับของน้องที่เป็นนักข่าว
ต้องบอกว่า
ที่เขาถ่ายพวกพืชพวก สิ่งมีชีวิตพวกมดพวกแมงนะครับมาเข้ากล้องนั้นนะครับถึงจะเห็นอานุภาพของเนื้อปูนสุกนะครับเพื่อเนื้อปูนดิบนะครับ
ขับรถไปบ้านน้องบอยที่เมืองกาญ พอมาเจอรถของแม่บอส
<coughs> นี่นะครับเพื่อนดูบริเวณฐานชั้นที่2 เพื่อนๆดูริ้วๆเม็ดเล็กๆนะครับเนี่ยธรรมชาติของปูนดิบนะครับ
ประมาณ สองทุ่มครึ่ง
ที่แรกผมหาธรรมชาติเหล่านี้นะครับ หาปูนดิบนะครับที่ไม่มั่นใจเนี่ย
พ่อของบอสก็ได้
ก็คือว่า
นั้นไปรับหมอ
กล้อง 30x เนี่ย
ที่บ้านในทันที
ยังเห็นไม่เด่นชัดนะครับยังเห็นไม่เด่นชัดนะครับที่ผมใช้ส่อง
ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร
เนี่ยต้องเอากลับมาใส่กล้องขยายนะครับถึงจะมั่นใจเพื่อนดูนะครับริ้วๆที่ข้างฐานเนี่ย นี่คือธรรมชาติของปูนดิบเห็นไหม
ขนลุกสู้
เพราะว่าเนื้อพระเนี่ยออกไปทางโซนเนื้อแกร่งนะครับธรรมชาติของปูนดิบเนี่ยงอกละเอียดมากเพื่อนดูนะครับนี่ขอบฐานริ้วๆริ้วๆเนี่ย
รู้ได้ยังไง
นะครับถึงจะมั่นใจนะครับเพราะว่าผมถึงบอกว่าพระโซนเนื้อแกร่งจะพิจารณายากนะครับพิจารณายาก
ก็ได้ทำพิธีอะไรของเขาไป ก็นำพระมาคล้องคอให้กับหญิงซึ่งหญิงนั้นดิ้น
เนี่ย
ร้องออก
เห็นไหม เมื่อขยายขึ้นมานะครับ เป็นร้อยเท่าเนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหม ก็จะเห็นกายภาพเหล่านี้ธรรมชาติของปูนดิบเห็นไหม เนี่ยงอกเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นผดเป็นผด นี่นะครับธรรมชาติของปูนดิบนะครับเนี่ยบนขอบเนี่ยเห็นไหมจะมางอกอยู่บนสันนะครับถ้าบางองค์นี่งอกอยู่ บนฐานเนี่ยก็จะพิจารณาง่ายหน่อยนะครับบางองค์ก็จะเป็นเม็ดเป็นไขเป็นใหญ่นะครับจะพิจารณาง่ายแต่องค์นี้ออกไปทางโซนเนื้อแกร่งเพื่อนดูนะครับเห็นไหมงอกนี่บนขอบนี่เป็นริ้วเป็นริ้วเต็มไปหมดเลย นะครับ ต้องกลับมาขยายนะครับ ถึงจะมั่นใจว่าพระองค์นี้นะครับแท้แน่นอนนะครับ
ไม่ใช่หรอ
เพราะว่าเนื้อนี่สวยมากนะครับเนื้อนี่ แทบจะไม่ค่อย
จากบ้าน
ผุพรุนเลยนะครับ ออกไปทางเนื้อแกร่ง แล้วเพื่อนดูบนฐานนี่นะครับบริเวณนี้เห็นไหม เป็นเม็ดเป็นริ้วนี่นะครับนี่คือธรรมชาติของปูนดิบนะครับที่งอก
พอทุกอย่าง
เนี่ยเพื่อนๆหาจุดเหล่านี้นะครับหลักการพิจารณาเหล่านี้ให้เจอนะครับในองค์พระเนี่ย ผมถึงบอกว่าธรรมชาติเหล่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่ใช่ว่าจะส่องด้วยตาเปล่า กล้อง 10x 20x 30x นี่แทบจะเกือบจะมองไม่เห็นนะครับ นี่เพื่อนดูนะครับเนี่ยเมื่อเรามาเข้ากล้องขยายนะครับ เราก็จะเห็นธรรมชาติเหล่านี้
พี่เขาก็
แล้วในพระเก๊นะครับเพื่อนๆจำไว้เลยในพระเก๊เนี่ย
เราก็เลย
จะไม่มีนะครับธรรมชาติเหล่านี้ในพระเก๊ นะครับเพราะว่าสร้างอายุยังไม่ถึง60 ปีเลยนะครับแล้วธรรมชาติเหล่านี้เนื้อปูนจะเปลี่ยนแปลงได้ไงนะครับ หลักง่ายๆนะครับเพื่อนหลักง่ายๆ เนี่ย เพื่อนๆที่มีโทรศัพท์ <coughs> iPhone Samsung ก็ได้นะครับ โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยหรือโหลดแอปมาก็ได้นะครับแอปนะครับ
พี่เขาก็เลยบอกมา
หรือสั่งกล้องมาก็ได้นะครับอยากจะศึกษาจริงๆนะครับ เอามา ประกอบกับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ขยายขึ้นมานะครับถ่ายเป็นภาพวิดีโอเนี่ย เห็นไหมเราก็จะเห็นธรรมชาติเหล่านี้เพื่อนดูนะครับเนี่ยชัดเจนนะครับเมื่อขยายขึ้นมาเห็นไหม ปูนดิบ เป็นริ้ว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 เห็นไหมบนฐานนี่เป็นเม็ดเล็กๆผมถึงบอกว่าองค์นี้ ลักษณะของปูนดิบนะครับละเอียดมาก ทำให้ผมนี่พิจารณาอยู่นานนะครับพิจารณาอยู่นานกว่าจะได้เช่านะครับเนี่ยพระแท้เพื่อนดูนะครับเป็นแม่เนื้อสวยมาก
ข้างด้านขวา ไม่มีใครขยับ
นะครับเนื้อเนี่ยออกไปทางโซนเนื้อมุกเลยนะครับคล้ายๆมุกสีทอง เมื่อขยายขึ้นมาเพื่อนดูนะครับเห็นไหม นี่บริเวณนี้ผมอยากให้เพื่อนโฟกัสเนี่ยบริเวณนี้เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นริ้วเนี่ยเป็นผดๆเนี่ย นี่นะครับเหี่ยวละเอียดเหี่ยวในเนื้อเหี่ยวแล้วก็งอกเห็นไหม อย่างที่ผมบอกว่าเหี่ยวต้องงอกนะครับถ้าเหี่ยวไม่งอกก็คือ พระ ยังไม่ได้นะครับ พูดง่ายๆว่ายังเป็นพระใหม่นะครับ ยังเป็นพระใหม่ถ้ามีแต่เหี่ยวอย่างเดียวแล้วก็ไม่งอก
เหมือนว่าจะ
นะครับส่วนมากพระที่เหี่ยวนะครับก็ปูนสุกก็ไม่เกิดอีกนะครับได้แต่ความเหี่ยวความแห้งจากการอบนะครับการอบ
เปิดประตูรถด้วย
แล้วพระเก๊จะฉ่ำน้ำมันทั่วองค์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาผสมน้ำมันเยอะครับ แตกต่างจากพระแท้นะครับน้ำมันตังยิ้วจะงอกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับส่วนที่ไม่มีน้ำมันตังยิ้วงอกก็มีนะครับพระแท้ เห็นเพื่อนดูนะครับเห็นไหมพอขยายเนื้อขึ้นมาเป็นร้อยเท่า จะเห็นเป็นเม็ดๆเป็นไข่ๆเป็นผดๆเห็นไหม นี่นะครับกายภาพของเนื้อปูนสุกนะครับอย่างปูนดิบนะครับอย่างที่ผมบอกว่าในพระแท้เนี่ยงอกทุกองค์นะครับงอกทุกองค์ เห็นไหม ถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่มีทางนะครับจะมองเห็น และพวกสมาคมพระเก๊พวกเซียนเก๊ทั้งหลายนี่พวกไอโทน ไอพดไอเพชรไอเตอร์ไอมานอะไรต่างๆนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยคนเหล่านี้มีเยอะนะครับผมไม่ได้เจาะจงที่ใครนะครับ แล้วมันมองด้วยตาเปล่านะครับแล้วมันพิจารณาพระคนอื่นว่า แท้แล้วเก๊แล้วนะครับ แล้วผมถามน่าเชื่อถือได้ตรงไหนนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับปูนสุกอยู่บนพื้นที่ต่ำ ปูนดิบอยู่บนพื้นที่สูงนะครับงอกทับถมอยู่กับน้ำมันเห็นไหม เนี่ยแล้วงอกละเอียดเห็นไหมเมื่อเราขยายขึ้นมา เราก็เห็นกายภาพของเนื้อปูนเหล่านี้เนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าพระองค์นี้สร้างมาเป็นร้อยปีแน่นอนนะครับ เพราะธรรมชาติเหล่านี้กว่าจะวิวัฒนาการนะครับเพื่อน60 ปี70 ปี80 ปีนะครับถึง100 กว่าปีขึ้นไปนะครับถึงจะมีธรรมชาติเหล่านี้ที่ก่อเกิด60 กว่าปีเนี่ย มันจะงอกแค่เม็ด2 เม็ดห่างๆห่างๆกันอยู่เลยนะครับในปูนดิบเนี่ย นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะผมศึกษามาจากพระสมเด็จของท่าน หลวงปู่นาคนะครับ ดูพระของหลวงปู่นาคหลวงปู่ภูนะครับพระที่สร้างปี24 22 24นะครับ 2484นะครับ82เนี่ย2482ถึง95ไปเรื่อยมาเนี่ย เพราะเราพิจารณาปูนดิบนะครับปูนดิบเหล่านี้เพิ่งจะเริ่มวิวัฒนาการเองนะครับแต่ปูนสุกมีแน่นอนนะครับปูนสุกมีนะครับปูนดิบก็เริ่มมีวิวัฒนาการแต่ไม่เยอะนะครับแต่ไม่เยอะเทียบเท่าพระยุคต้นนะครับที่ สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้นะครับ ธรรมชาติปูนดิบเหล่านี้นะครับในพระของหลวงปู่หินหลวงปู่นาคเนี่ย ก็จะงอกเหมือนกันแต่งอกห่างๆนะครับเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เมื่อเรามาเปรียบเทียบกับพระยุคต้นเพื่อนดูนะครับเห็นไหมธรรมชาติการงอก เห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่บ่งบอกถึงพระที่มีอายุการสร้างเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือพระยุคต้นนั่นเองนะครับ ที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้นั่นเองนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ
ยกเว้นหญิงคนเดียวที่ตอบมาว่า
เนี่ยครอปรูปไปดูได้นะครับแคปหน้าจอไว้ได้นะครับธรรมชาติเหล่านี้นะครับ
เอาคุณลุง
เนี่ยพระแท้ต้องมี วิวัฒนาการของเนื้อปูนสุกและก็เนื้อปูนดิบนะครับ จำผมไว้เลยนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับกายภาพเหล่านี้
รีบ
มาดูนะครับ เนื้อปูนนี่สวยมากนะครับดูบน พระพักตร์ เนื้อนี่ขาวออกไปทางเนื้อมุกเลยนะครับเห็นไหมนี่ขาวนวลมากนะครับองค์นี้ เนื้อละเอียดนะครับปั้นเนื้อได้สวยมากมีสีน้ำว่านนะครับมีน้ำว่านด้วย นะครับเห็นไหม เนื้อนี่หนึกนุ่มนะครับออกไปทางโซนเนื้อแกร่งเลยนะครับแข็งแกร่งนะครับ เนี่ยพระแบบนี้นะครับพิจารณายากนะครับถ้าเรา ไปสนใจแต่พิมพ์ของตำหนินะครับ เราไม่ได้มอง ถึงกายภาพของเนื้อปูนนะครับเราก็จะไม่เข้าใจนะครับว่า พระแท้นะครับ เป็นลักษณะยังไงนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ ต้องขยายขึ้นมาเป็นร้อยเท่านะครับ ถึงจะเห็นธรรมชาติเหล่านี้ ฐาน พุทธศิลป์เพื่อนดูไปแล้วนะครับ เห็นไหมพุทธศิลป์ นะครับฐานสิงห์เนี่ย องค์นี้เห็นไหมเนี่ยต่อไปนะครับอีก 50-60 ปีข้างหน้าปูนดิบเหล่านี้นะครับก็จะงอกนะครับขึ้นมาปกคลุมนะครับ เพราะว่ามีวัฒนาการไปเรื่อยครับเห็นไหมจะงอกขึ้นมาทับถมขึ้นมาอีกนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกนะครับเพื่อนต้องใช้เวลานะครับ รุ่นลูกหลานเราก็จะเปลี่ยนสภาพไปอีกแบบหนึ่งนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเนื้อเนี่ยละเอียดนะครับ ผมถึงบอกว่าพระทั้งหมดที่ผมมีเนี่ย เนื้อพระองค์นี้นะครับถือว่าเนื้อสวยมาก มี2องค์นะครับกับเนื้อมุกอีกองค์หนึ่งนะครับเนื้อมุกอีกองค์หนึ่งนะครับที่ถ่ายคลิป ก่อนๆนะครับคลิป แรกๆเพื่อนเข้าไปเสิร์ชดูนะครับสมเด็จวัดระฆังเนื้อมุกนะครับ เนื้อจะสวยกว่านี้นะครับเนื้อจะสวยกว่านี้มากนะครับแต่ไม่ละเอียดแบบนี้นะครับนดผลึกแกนไซส์ขึ้นเยอะมากนะครับ เพื่อนดูนะครับเห็นไหม
เป็นที่
พิมพ์เจดีย์นะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ นะครับของวัดระฆัง
เพราะเราอ่อนมาแล้ว
เนี่ย
และอีกอย่าง เราก็ต้องผ่านทางบายพาสอยู่แล้ว ผมจึงให้สองคนพ่อลูกนั้นขึ้นมาบนรถนั่งฟังเสียงกับผม ซึ่ง
พระแท้อย่างที่ผมบอกนะครับ ยังพอเช่าหาบูชาได้นะครับถ้าเราพิจารณาเป็นเราดูเป็นนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ถ้าเราศึกษาตามแนวทางที่ถูกต้องเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูเป็นนะครับ ใช้หลักการศึกษาที่ถูกต้องนะครับ
พูดจาอะไรกัน
เราก็จะเข้าใจนะครับว่าธรรมชาติพระแท้เป็นยังไงนะครับเพื่อนธรรมชาติพระแท้เป็นยังไง
เงยหน้าเหมือนมองสงสัยอะไรสักอย่าง
ด้านหลังนี่ย้อนแสงไปหน่อยนะครับสีนี่
ผมก็ขนลุกขึ้นมา จนรถนั้นขับมาถึงที่ศาลตาขาว หยุดลง
เห็นไหมนี่คือสีธรรมชาติของเขานะครับ เนี่ย เห็นไหมด้านหลังปูนดิบก็งอกนะครับ
ที่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นริ้วเป็นผดๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ นะครับ องค์นี้อย่างที่ผมบอกว่าโซนออกไปทางเนื้อแกร่งนะครับเนื้อแข็งแกร่ง ปูนดิบเหล่านี้ก็งอกละเอียดมากเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นกระจุกกระจุกเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือธรรมชาติของปูนดิบนะครับ
ก็มองหน้ากันเลย
เนี่ย
ระหว่างทางที่สองคน
ขยายขึ้นมาแบบนี้ย้อนแสงนะครับย้อนแสง
ไปอย่างท่าเรือเฟอร์รี่ ยิ่งเริ่มมีอะไรแปลกๆขึ้นมาแล้ว เริ่มมีหลังคาที่สูงขึ้น และร้องไห้ทุกครั้งที่ผ่าน
เนี่ย พุทธศิลป์เส้นซุ้มนะครับก็จะคล้ายๆระฆังครอบนะครับ เส้นซุ้มเนี่ยจะเป็นเส้นซุ้มระฆังนะครับก็คือระฆังครอบนั่นเองนะครับ ด้านฐานข้างล่าง กว้างนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแคบไปแคบไปนะครับคล้ายๆรูประฆังนั่นเองนะครับ
นั้นจะกระโดดลงจากรถ
ที่เขาตั้งชื่อว่า สมเด็จวัดระฆังนะครับก็อีกชื่อหนึ่งก็พุทธศิลป์เนี่ยคล้ายๆเห็นไหมซุ้มเนี่ย คล้ายๆรูประฆังนั่นเองครับ
4 นาทีเราก็มาถึง
เนี่ยสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เจดีย์ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยน้ำขมิ้นให้เพื่อนดูนะครับ นะครับเพื่อน เดี๋ยวจะมาทดสอบด้วยน้ำขมิ้นให้เพื่อนดูนะครับ ว่าพระแท้นะครับว่าธรรมชาติเนี่ยถ้ามีธรรมชาติแบบนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับน้ำขมิ้นเนี่ยในปูเนื้อปูนเก่าเนี่ย นะครับ จะไม่เปลี่ยนสีนะครับจะไม่เปลี่ยนสี นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเปรียบเทียบ ให้เพื่อนดูนะครับ พระองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับเป็นพระเก๊นะครับ ดูสีสันวรรณะใกล้เคียงไหมครับ เหลืองๆนี่ก็คืออะไรครับไม่ใช่น้ำว่านนะครับ เทียนนะครับที่เขาหยดลงไปนะครับแต่งทำมาเป็นทำเก๊นะครับแต่งมานะครับ เนี่ยขยายขึ้นมาเพื่อนดูนะครับ นี่ ขาวๆเนี่ย เป็นขี้เทียนนะครับเป็นเทียนนะครับนี่ ขูดออกมาเลยนะครับเห็นไหม เขาทำเก๊ขึ้นมาเนี่ย ทำมาเป็นโซนเนื้อแกล่งเหมือนกันนะครับทำมาเป็นโซนเนื้อแกล่ง เดี๋ยวผมจะทดสอบเปรียบเทียบเพื่อนดูนะครับ แท้กับเก๊ เจอน้ำขมิ้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับแท้กับเก๊ ทดสอบอันนี้ก่อนนะครับ ดูนะครับ ก็ นำน้ำขมิ้นนะครับเพื่อนนำน้ำขมิ้น ที่ผสมมาไว้แล้วนะครับผลพอ ให้เนื้อปูนละเอียดนะครับ องค์นี้ ตั้งไว้ดูให้เพื่อนดูก่อนนะครับนี่ ทีละองค์นะครับ นำน้ำขมิ้นนะครับที่ผสมเอาไว้เนี่ย นะครับ องค์นี้นะครับ ดูนะครับเห็นไหม เจอน้ำขมิ้นนี่ ไม่ถึง <coughs> เห็นไหมครับ ไม่ถึง10 วินะครับนี่องค์นี้ ตั้งไว้ก่อนนะครับ นี่ ต่อไปนะครับมาดูพิมพ์เจดีย์นะครับ พิมพ์เจดีย์ทดสอบเพื่อวัดค่าอายุผงปูนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับพระเนี่ยถ้ามีปูนสุกปูนดิบงอกเนี่ย แน่นอนนะครับ เมื่อเจอน้ำขมิ้นเนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนสีแล้วนะครับ แล้วพระที่ผ่านน้ำขมิ้นได้นะครับเพื่อนพระที่ผ่านน้ำขมิ้นได้นะครับจำไว้เลยนะครับ พระนี่ต้องมีอายุการสร้างนับเป็นหลักร้อยปีนะครับ ถึงจะผ่านน้ำขมิ้นได้นะครับ ไม่ใช่สร้างแค่ 40-50 ปีนะครับธรรมชาติเหล่านี้จะก่อเกิดนะครับ พระ50 ปีผมทดสอบมาแล้วนะครับไปทดสอบของวัดระฆังเหมือนกันนะครับปี15เนี่ย นี่ เพื่อนดูนะครับ นี่นะครับ2 องค์ นี่เพื่อนดูนะครับ
ว่าไม่ไป
เห็นไหมฮะ
ไม่ไป ถ้าจะไปก็ขอคุณลุงไปด้วย
นี่ ขยายขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับ
รีบ
เห็นไหมฮะ
ไปเอา
พระที่ อายุการสร้างยังไม่ถึง100 ปีนะครับเห็นไหมพิมพ์เจดี
เป็นอะไร คุณลุงคนไหนใจเย็นๆ
นี่นะ เห็นไหมครับแดงเหมือนสีน้ำหมากเหมือนสีเลือดเลยนะครับนี่คือเนื้อปูนที่ทำเก๊นะครับก็คือยังใหม่อยู่นะครับ
เข้าไปโอ้เข้าไปปลอบจนหญิงนั้นเริ่มสงบลง
นี่ นะครับ ถึงคุณจะทำสี ทำคราบไขด้วยการหยดเทียนมานะครับเนี่ย
จังหวะเดียวกัน
หยดเทียนมาเห็นไหม
นายบอสนั้นก็ได้เดินเข้ามาพอดี
เนี่ย พอเจอน้ำขมิ้นเข้าไปเห็นไหมครับ พระแท้นะครับยังไงก็แท้นะครับเมื่อทดสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์เห็นไหมฮะ
เรือนั้นพร้อมแล้ว
หลักวิทยาศาสตร์
ให้เอาของ
นะครับมันก็ต้องคู่กัน <coughs> นะครับกับพระเก่าที่มีวิวัฒนาการของเนื้อปูนนะครับก็คือการงอก ของปูนสุกปูนดิบนะครับการผุพรุนของเนื้อปูนนะครับลำดับขั้นการเวลา นะครับเห็นไหมครับ
เดินขึ้นไปบนเรือ
พระที่ผ่านน้ำขมิ้นได้นี่เพื่อนๆต้องเป็นพระเก่าจริงๆนะครับ
ให้ครบ
ไม่ใช่พระไม่ว่าคุณจะแต่งเก๊นะครับทำสีสันวันนะเก๊ขนาดไหนนะครับ
เอาปืนสวนขึ้นมาเลย
แต่เมื่อเจอน้ำขมิ้นเนี่ยเพื่อนดูนะครับ
โอ้โห บอส
ด้านหลังไอ้รอยเหี่ยวเนี่ย แต่งได้เฉพาะรอยเหี่ยวนะครับเพื่อนๆจำผมไว้เลยได้เฉพาะรอยเหี่ยวนะครับ ได้เฉพาะรอยเหี่ยว
กับบอสเดินถือ
แต่ลักษณะการงอกนะครับของปูนสุกปูนดิบเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ กายภาพของเนื้อปูน อย่างที่ผมอธิบายเพื่อนฟังอยู่ตลอดนะครับว่าหลักการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ย
ขึ้นอีกแล้ว
ดูนะครับ
หญิงมันก็แผ่ฤทธิ์ขึ้นมา
เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับแล้วก็จะเข้าใจว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับเพื่อน
เอาเล็บนั้นจิกให้เอาคุณลุงไปด้วยกูไม่ไป
นะครับ
เด็กเรือ
พิมพ์เจดีนะครับเห็นไหมวัดระฆังนะครับ
ซึ่งก็เป็น
เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเสียเนื้อนะครับทดสอบไปเลยนะครับไอ้พวกสมาคมเซียนเก๊ทั้งหลายนะครับไอ้โพสไอ้เพชรไอ้โทนไอ้อ้วนไอ้หมาไอ้แมนนะครับไอ้ต้อยไอ้เต้ยเนี่ย มันไม่กล้าหรอกนะครับทดสอบแบบนี้
รองให้กับหญิง
นะครับ
และ จากตอนแรก
เนี่ย หลักวิทยาศาสตร์นะครับจะต้อง ทดสอบได้จะต้องจับต้องได้นะครับ
เอาไม้ถึงเสาตอนนี้
ไม่งั้นเขาจะเรียกวิทยาศาสตร์เหรอครับมันก็สามารถพิสูจน์ได้สามารถชี้วัดได้นะครับใช้เป็นมาตรฐานสากลได้นะครับเพื่อนๆเราไม่ได้มโนขึ้นเองนะครับเราไม่ได้มาชี้พิมพ์เราไม่ได้ชี้ตำหนินะครับ
สำเร็จ
นะครับ หลักการศึกษาเนี่ย เราดูธรรมชาติของเนื้อปูนนะครับแล้วก็ทดสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์เห็นไหม
เอามานอนอยู่บนเรือ
เนื้อปูนเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยเห็นไหม สีน้ำขมิ้นก็เป็นสีเหลืองเหมือนเดิม แต่พระใหม่นะครับเห็นไหมดูเนื้อสิครับเหมือนกันเลย คือเนื้อปูนแคลเซียมเหมือนกันนะครับแตกต่างกันที่อะไรครับแตกต่างกันที่กาลเวลานะครับ พิมพ์นี้สร้างมาเป็น100 กว่าปีนะครับพิมพ์นี้เนี่ยผมว่าไม่ถึง30 ปีด้วยซ้ำ นะครับทำเก๊เนี่ย นะครับสีน้ำว่านนะครับของแท้เนี่ยเขาเข้าไปแทรกซึมอยู่ในเนื้อปูนแล้วนะครับ ขัดยังไงก็ไม่ออกหรอกนะครับ ไอ้พระแบบนี้นะครับ เนี่ย เก๋นะครับทุกกระบวนความเลยนี่เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกองค์ นี่ องค์นี้ทีแรกก็เป็นสีน้ำว่านนะครับนี่ เอาไปล้างน้ำถูกับสบู่ไม่ได้ นี่อะไรเลยนะครับออกหมดเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ย เหลือแต่เนื้อปูนนะครับดูดีๆสีสันมันนะเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับแต่อะไรครับแต่เมื่อเราขยายดูกายภาพของเนื้อปูนนะครับเราขยายขึ้นมาเนี่ย ดูธรรมชาติการงอกนะครับความเหี่ยว นะครับ แตกต่างกันเลยนะครับเมื่อเราศึกษาตามแนวทางจริงๆแตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนแตกต่างกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปนะครับผมก็จะหาพระแท้ที่ดูง่ายนะครับเพื่อนมาเพื่อนร่วมกันรับชมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ